ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลซับจำปา อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี ก่อตั้งเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยสถานที่จัดตั้งศูนย์ อยู่ณ สพกเครือข่าย เศรษฐกิจพอเพียงบ้านซับเจริญ โดยใช้ชื่อว่า ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลซับจำปา ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบ หมู่ที่ สอง ตำบลซับจำปา อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลซับจำปา มีสมาชิกที่เป็นเกษตรกรจำนวน สามสิบ ราย และคณะกรรมการบริหารศูนย์ โดยสมาชิกศูนย์เป็นผู้คัดเลือก ผู้ทำหน้าที่ประธาน รองประธาน กรรมการ และเลขานุการ คณะกรรมการบริหารศูนย์ประกอบไปด้วย หนึ่ง นายนทีบัวพนัสประธานศูนย์ สอง นางเอมออนสมบุญ รองประธานศูนย์ สาม นายสาครพานทอง สี่ นายเสน่ห์อัฐาพัฒน์กรรมการ และ ห้า นางสุมาลีคำเรืองบุญ เลขานุการ วัตถุประสงค์ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลซับจำปา หนึ่ง เพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาเกษตรกรและชุมชน โดยการถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตร แก่เกษตรกรและชุมชน และให้บริการทางการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรและสมาชิกชุมชน สามารถจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน สอง เพื่อให้เกษตรกรสามารถผลิตขยายศัตรูธรรมชาติ สารชีวพันธุ์ หรือพันธุ์พืชสะอาด และปัจจัยอื่น ๆ ที่ใช้สำหรับควบคุมศัตรูพืชได้ด้วยตนเอง สาม เพื่อทำหน้าที่ในการสำรวจ ติดตาม และประชาสัมพันธ์ เตือนการระบาดของศัตรูพืชให้แก่ชุมชน บทบาทของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลซับจำปา ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เป็นเครือข่ายของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ทำหน้าที่ด้านอารักขาพืช ช่วยแก้ไขปัญหาของเกษตรกรและชุมชน จากภัยของศัตรูพืชที่ทำให้เกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้เนื่องจากการจัดการศัตรูพืชของเกษตรกรที่ผ่านมาดำเนินการโดยการพึ่งพาสารเคมีเป็นหลัก การควบคุมศัตรูพืช อาศัยประสบการณ์และความเคยชิน ขาดความรู้ด้านวิชาการเป็นอย่างมาก จึงทำให้การผลิตพืชทั้งปริมาณ คุณภาพ และระบบนิเวศถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง การดำเนินการของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เน้นการพัฒนาเกษตรกรและชุมชน ให้สามารถจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเอง อย่างครบวงจร โดยเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร ชุมชน และหน่วยงานราชการ มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เพื่อทำให้เกษตรกรชุมชน มีความเข้มแข็งในอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน และมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น กิจกรรมการดำเนินของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลซับจำปาย้อนหลัง สาม ปี ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ปี พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด จัดกิจกรรมอบรมถ่ายทอดความรู้ให้แก่สมาชิก ศจช ตำบลซับจำปา ในเรื่องจัดกระบวนการเรียนรู้การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จัดกิจกรรมอบรมถ่ายทอดความรู้ให้แก่สมาชิก ศจช ตำบลซับจำปา ในเรื่องการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน และการให้คำแนะนำกำจัดหนอนกระทู้ข้าวโพดรายจุดในพื้นที่ นอกจากนี้สมาชิก ศจช ซับจำปา ยังเข้าร่วมกิจกรรมวันรณรงค์หนอนกระทู้ข้าวโพดรายจุดที่สพกท่าหลวงตำบลหัวลำ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กิจกรรมถ่ายทอดความรู้เรื่องมาตรการสามสารให้แก่สมาชิก ศจช ตำบลซับจำปา และเกษตรกรในพื้นที่ตำบลซับจำปา กิจกรรมถ่ายทอดความรู้เรื่องโรคใบด่างมันสำปะหลัง โดยเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครสวรรค์ร่วมกับเจ้าหน้าที่อารักขาพืชจากสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี ให้แก่สมาชิก ศจช ตำบลซับจำปา เกษตรกรในพื้นที่ตำบลซับจำปา และเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง สมาชิก ศจช ตำบลซับจำปา สำรวจพื้นที่ที่พบการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าหน้าที่อารักขาพืชจากสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอท่าหลวง ให้คำแนะนำป้องกันทำลายแปลงมันสำปะหลังที่เป็นโรค จัดกิจกรรมอบรมถ่ายทอดความรู้ให้แก่สมาชิก ศจช ตำบลซับจำปา ในเรื่องการผลิตและขยายแมลงหางหนีบ รวมทั้งการใช้สารชีวพันธุ์ สมาชิก ศจช ตำบลซับจำปา ผลิตขยายแมลงหางหนีบและใช้ในแปลง ศจช ตำบลซับจำปา มีการจัดทำแปลงเรียนรู้การจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสานที่เหมาะสมกับพื้นที่ แปลงที่ตั้ง หมู่หนึ่งตำบลซับจำปา อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี และในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมอบรมถ่ายทอดความรู้และฝึกปฏิบัติการผลิตสารสกัดจากเมล็ดสะเดา การผลิตขยายแมลงหางหนีบ และการผลิตสารชีวพันธุ์ให้แก่สมาชิก ศจช ตำบลซับจำปา กิจกรรมผลิตขยายแมลงหางหนีบและใช้ในแปลง กิจกรรมจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ให้แก่สมาชิก ศจช ตำบลซับจำปา ในเรื่องการใช้สารเคมีที่ถูกต้อง การใช้สารชีวพันธุ์และโรคใบด่างมันสำปะหลัง กิจกรรมภายในศูนย์ ศจช ซับจำปา ยังคงดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำให้เกษตรกรในชุมชน มีความเข้มแข็งในอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รวมทั้งยังสามารถจัดการศัตรูพืชไม่ให้เกิดการระบาด สร้างความเสียหายให้กับพืช และสามารถป้องกันความเสียหายของผลผลิตการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ